กลับสวัสดีครับมื้อนี้พบกับผมช่องออยพากิน Channel ครับมื้อนี้ผมจะพาไปใส่ตุ้มกุ้งนะครับบ่ได้กินกุ้งโดนนะครับ ไปเลยครับไปเบิ่งวิธีใส่ครับ นี่ครับเนี่ยเขามี อ่าหัวอาหารป่ากับน้ำน้ำปลาแดกนะครับ มีสองอย่าง เดี๋ยวเขาจะเอา หัวอาหารใส่แต่ละ ตุ่มแต่ละตุ่มนะครับน้ำนั้นเขามาเบิ่งนะครับที่พาไปใส่ ตอนนี้เขาก็ใส่งาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้เขาจะพาไปใส่ตุ่มกุ้งนะครับ ไปเลยครับ ไป ไปครับไปใส่กุ้ง ตอนนี้เขาก็ฮอดหมองใส่ตุ่มกุ้งแล้วนะครับ ไปครับใส่ตุ้มกุ้ง ตอนนี้เขาก็ที่ ใส่กุ้งนะครับฮอด ตาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เขาก็ฮอด หมองใส่กุ้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเขาก็ใส่ใส่เฉพาะในให้ให้น้าให้นี่แหละครับ คิดว่ากุ้งมันอาจจะมี ก็ใหญ่ใส่ไปเลย โอ้น้ำลึก มาทางยางมาพี่ ยางมาพี่เร็ว นั่นแหละ อยู่ที่นั่นแหละ
โอ้สิบห้า
ตอนนี้เขาก็ใส่ตุ้มกุ้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ อ่าได้น้องคนหนึ่งมาถ่าย วิดีโอให้นะครับนี่ครับน้องปาล์มครับน้องกลางน้องปาล์มมาดีกล้องเด้อ บอกน้ำบอกน้ำน้องปาล์มมาดีกล้องเด้อ นี่ครับอ่าตุ้มกุ้งเขาอยู่ข้างหลังเนี่ยครับ มืออนเขาก็สิมายามเมืองนะครับว่ามันสิถือบ่ถือครับ นี่ครับตุ้มตุ้มกุ้งที่เขาใส่ครับ อ่าใส่ในให้น้าให้เดี่ยวเลยครับนี่ กับใส่ในสาใส่ในสา ใส่หลังหนึ่ง มื้อนี้ก็เช้าแล้วนะครับเนี่ยเขาสิไปยามกุ้งครับ เอื้อนป้าไปยามน้ำครับ ไปเขาไปยามกุ้งไปเลย
อ่ะไปเลย
ไปยามมาเลย
ไปลุ้นกันจ้าว่าจะได้กุ้งบ่
ว่าไงเขาปะเนี่ย
อันนี้ยามล้อมรอบ
โอ้มี
รอบ ยามรอบบ่มีบ่ได้ เอาตุ่มแรก ตุ่มแรกสิได้บ่
มีประมาณสิบกว่าตัว
ประมาณสิบกว่าโต
อืมมันจะตัวไง อาหารแตก
อืมได้สิบกว่าโตมีแต่ตัวใหญ่ๆ ตุ่มที่สอง โอ้ตัวนี้ได้หลายอยู่นั่นกระโดดออกข้างนอก
อืม
โอ้มีแต่ตัวใหญ่ๆกุ้ง ออยก็คือบ่ลงคือบ่ใส่น้ำสาเนี่ย
ว่าที่ใส่อันนี้อันเดียววัน ว่า โอ้ล่มกับนี้ตัวนี้ ถือบ่
สี่ตัว
ถืออยู่ตัวสองตัว
<laughs>
ตื่มกันไป
บ่ใส่อันอยู่สาไอ้นั่น โอ้ตัวนี้ได้หลายอยู่
อืม ได้ไหมนะ อืมตัวนี้นะกุ้ง เอา
นี่จ้ากุ้ง อืมมีแต่ตัวใหญ่ๆใสๆนะ กุ้งเต้น นี่จ้าใส่อยู่หน้า ใส่อยู่หน้าเจ้าของ อันนี้ก็ อันนี้ก็อยุสาเจ้าของจ้ะนี่ มาแล้วจ้ามาแล้วลุ้นเบิ่งว่าจะได้บ่
ใส่ไก่บ่ได้จากนี้ไปนี่สิได้อยู่ กุ้งอย่างมีแต่ตัวใหญ่เนาะ
อืม ตัวน่ะ โอ้ตัวนี้
แต่ว่าบ่หลายแต่ว่าตัวใหญ่
<coughs> น้ำมันหลายแหละจากกุ้งมันบ่ค่อยเข้า น้ำหลาย อืออ้อยบ่ใส่ปลานี่ หน้านี่ เขาก็งามงามพี่น้องมึง แต่ว่าให้นี่บ่มีเขามีเขาครึ่งหนึ่ง น้ำมันหลายหลาย ยอดผักบุ้งก็งามงาม บ่เก็บยอดผักบุ้งไปยายหนุกผัด สิได้พ่อก้อยบ่มื้อนี้นะ รุ่นเบิ่งพี่น้อง มันบ่ค่อยหลายแต่ว่ามีแต่ตัวใหญ่ๆ
ประมาณสิบตัว
ตุ่มนี่ประมาณสิบตัว ตุ่มนี่ประมาณห้าตัว
สิบ่ได้แบ่งกินคนละสี่ห้าตัวบ่เนี่ย
<laughs> น้อยลงเรื่อยน้อยลงเรื่อย <laughs> ตุ่มนี่ประมาณสี่ตัว
แล้วบ่รัดได้บ่ฮะ
อืมตุ่มนี่หลายอยู่ จะได้พ่อแจวอยู่ดอกพี่น้อง
เต่า บ่เอิ้นหยังหยังนะ
น่ะได้แมงตับเต่าพร้อมโอ้แมงอีเต่า ปู อืมได้พ่อแก้วพอดี
บ่ได้ตำป่นเนาะบ่ได้หน่อยบ่เนี่ย
ได้แจวหนึ่ง สงสัยปลาแดกยายเหียนบ่เหม็น <laughs> กุ้งบ่เข้า นี่ล่ะพี่น้องได้พ่อแจวอยู่นี่
ยามรอบ
พยายามรอบกันพี่น้อง รุ่นเบิ่งว่าสิได้ปลาบ่ เมื่อคืนน่ะฝนตกแห้ง
อืมหอยปู
โอ้ย ได้แต่
เอาป่ะเนี่ย
ได้แต่หอยได้แต่ปู
ไปหาม้วนบ่
อืมเอาไปเลย
ตื้มกันเนาะ มาตุ้มกุ้งมัน
บ่ย่านมันหนีบว่าอ้อย ก็จับได้ไวแท้
นี่เขาก็ปล่อย
ยามปลาก็ได้กุ้งได้โอ้ได้ได้หอย อีกหลังนึง อันนี้ก็สาคือกันจ้ะนี่ นี่จ้าเบื้องหลังนี่ว่าสิถือบ่ ลุ่นเบื้องว่าสิถือบ่
อึ๊บ เอา
โอ้
ปลาเข็งตัวนึง
ได้ปลาเข็งตัวหนึ่งจ้ะ
เฮ้ยต้องออกทางนี้ดอก
<coughs> ปลาเข็งใหญ่อยู่เด้อน่ะ เมื่อนสองโตบ่อ่อย
อืมปลาเข็งสองตัว
สองโตได้น่ะ
เอาเบิ่ง
นี่จ้าได้ปลาเข็งสองโต
ไปบัดนี้ มาไปเฮ็ดกับข้าวกัน
จะไปก้อยกุ้ง นี่จ้าบรรยากาศยามเช้าอืม
ไปเฮาขึ้นไปเฮ็ดกับข้าวกันครับไป ไปเฮ็ดกับข้าว เอาตอนนี้เฮาก็สิอั่นป่นปลาเข็งนะครับเนี่ยเอาเริ่มจะเฮ็ด
อ่าเริ่มใส่พริกป่นเอา นี่เป็นสีสัน
ปูเขากินกลับอ่ะเนาะปู
อืม
ว่าสิป่นที่แรก
อ้าวใส่พริกป่นลงไป ชูรสอยู่ไหนเอาชูรสมา ชูรสป่ะ
ชูรส
หอมกับอันนี้ตำใส่กันมันจังหอมมันจังเนียน
มีหอม
มีหอม
อืมตอนนี้ใส่หอมใส่ผักแล้วเนาะ หอมเขามี รากผักชีใบมะกรูดซอยแล้วก็ ใบหอมมีมีบักนาวแล้วก็ใบหอมปีนะครับ หอมปี
ใส่น้ำปลาร้าที่ต้มไว้ลงไป เราบ่ใส่หลายเพราะว่าเราเฮ็ดข้นๆเฮ็ดรัว คนเป็นที่เสร็จสรรพเรียบร้อย มันบ่ได้ใส่ เนี่ย
จานข้างหลังไง จานนะครับ สวยก็ได้จานก็ได้
ใส่ป่นลงไป
บ่ให้เสียบเสาให้ย้ายเสาซิมเนี่ย
อีหยังเนี่ย
ป่นไป
ปนไปเคียงไป
พูดหยัง
ป่นไปเคียงซิไหมเนี่ยเอา
เคียงไข่
รู้แปลมาจากไส
ยุสาไปถึงรอบมาสองสามตัว
สาแม่หวะ
สา
หรือสาลูก
โอ้ย
สาระวางสาย้ายล่ะ
ระว่างกลาง
ระวางกลางสากลางนะ รสชาติ
อืมแซ่บแซ่บ
แบบแล้วเนาะ
มันคือมันมาป่ายังไม่ได้ถึงเข่าออก
ไปเคียงหน่อยไข่
อืม
คนหน่อยแล้วตัวใหญ่เติบ
อืม เอาบัดนี้เขาจะก้อยกุ้งนะครับเนาะกุ้งเขาไปใส่อะไรมื้อเช้าเนี่ยนี่ตัวใหญ่ใสๆเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ็ดจังซี่มันจังสิบ่ติด ปรุงเครื่องข้างนอก
เขาปรุง
ปรุงเครื่องข้างนอก มันจังบ่เต้น ใส่วิธีแบบ นี่น้ำปลาแดกขวดบ่ บ่ต้องใส่ป่ะ ใส่น้ำปลาเนาะ
มี
พริกป่น ใส่กุ้งเต้น
ใส่
มีข้าวคั่ว
ข้าวคั่ว
ใส่ชูรส
ใส่หน่อยแซ่บหน่อยแซ่บหลายแซ่บหลาย
ใส่หน่อยแซ่บหน่อยมันสิบ่แซ่บ ต่อไปก็เป็นมะนาว มะนาวลง
สูตรยายเหียนนี่ปรุงข้างนอกแล้วค่อยไปค้นเทีเดียว
ไปไปคนเธอเดียวมันจังบ่เต้น มันจังเต้นดงๆมันจังบ่ตาย เกลือไม่ใส่ปะ ใส่เกลือ
เกลืออยู่ในกระปุกกระปุกนะใส่เกลือหน่อยนึงเนาะ
ใส่เกลือน้อยๆมันจะได้นัว หลายก็ได้มันสิเค็ม ลากกุ้งลงไปใส่หลายมันเค็ม
อืมเราปรุงข้างนอกก่อนครับไปค้นที่หลัง นี่น้ำปลาแดกอยู่ในอัน ป่นนั่น
ปลาแดงนี่ป่นนี่เลย
อืมหอม
ชิมรส ชิมรสชาติก่อนเด้อจ้าเด้อ
เป็นไง
อืมโอเคละ
โอเคแล้ว
เอาลงเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเตรียมอันนี้ก่อน เอานี่ออกก่อน เอาเอาลงคนเลยแบบนี้มันจะได้เต้นลงเด้งคือเก่า
อืมเริ่มเต้นละ
อืมยายจอยนี่รายได้คือจังนำนำเขาเลยเนาะ โอ้
อ่ะวันนี้เขาใส่หอมนะครับ
บัดนี้บัดนี้ใส่หอมเด้อค่ะ
หอม
ใส่หอมมีมีใบบักกูดซอยแล้วก็หอมสะระแหน่หอมใบเลื่อย หอมต้นหอมผักชี
อืมกระเด็นเนาะ
อืมเต้นลงเด้งลงเด้งเลยบัดนี้ เราต้องซีมแซ่บแล้วเพราะว่าซีมน้ำมันแล้ว เดี๋ยวไปตำบักหลายๆโอเคได้แล้ว เสร็จสับเรียบร้อย
ใส่จานเนาะบัดนี้
ใส่จาน
มานะครับกินข้าวครับโอ้ยเต้นออกเรากุ้ง
มีหลายอย่าง
มีก้อยกุ้งครับ
ก้อยกุ้งจ้าเนี่ยก้อยกุ้ง
ก็กุ้ง หนึ่งปู
เนี่ยก้อยกุ้ง
ปูปูนา
อืมไปจอยก่อน
เนี่ยก้อยกุ้งแซ่บ
อันนี้คือปน
แซ่บอย่างเดียวเนาะ
อืม
รสชาติ
มันก็มีเผ็ดมีเปรี้ยวมีหอมข้าวคั่ว
รสชาติ
หอมหัวหอม
รสชาติกุ้งเด้เป็นไง
แซ่บแซ่บ
เต้นลงดงเต้นในปาก
มันกุ้งสดนะมันแซ่บ
อืม
แล้วก็มีผัก
ผักผัก
ผักกระนองมากจ้ะเนี่ยผักกระนองมาก
อืมคือบ่เคยได้ยินบัดนี้ผักกระดองมา
รส รสชาติมันจะเป็นคือผักไผ่
ผักพายบ่
แม่น รสชาติเดียวกันกับผักไผ่ แต่ว่าทั้ง ทางอื่นเขาจะห้องจังไดบ่ฮู้นะแต่ทางนี้ห้องผักกระนองมาก เนี่ย
เอาพันกุ้งพันกุ้ง
ทางอื่นมันจะห้องพระอีแปะ
ไม่หลายซื่นบ่
แมน
อืมผักอีแปะผักกระนองมาก
อืม
ผักไผ่น้อยบ่
อืม
ใส่เขาแหน่มันสิเป็นเป้า
อืม
เสียผักขาวทอง <laughs>
เราจะเห็นแนะนำผักแน่เนี่ยมีหยังแน่เนี่ยผัก
มี
อืม
เอา
มีผักสะเมกมีหน่อไม้ต้ม มีผักกระแยง มีผักติ้ว แล้วก็มีอันต้นหอม
มีหยังอีกน้ำปลาจอยเธอ
ไม่ได้ผักบ้านนอกบ้านนอก
ผักกระแยงอันนี้ผัก
เออผักกระ
เฮา
ห้องผักกระแยงเออแล้ว
แยง อืม
พอก็ได้กินผักอันนี้
พันใส่กุ้ง อันนี้ผักข้าวท้องดิ
ว่าแล้วข่อยเบิดแซ่บ
<laughs> เอา
แล้วบัดนี้คุยกับกุ้งบัดเนี่ย ผักหลายๆกุ้งตัวใหญ่ๆแซ่บๆอ่ะ โอ้ พี่พี่ โอ้แซ่บ
เต็มปากเต็มคำเลย
อืม
อันนี้จะมีอัน
ปนปน
ป่นปลาเข็งนะครับ
โอ้ปนปลาเข็ง
ปลาเข็งไข่ทำแน่เนี่ย อ๋อ
นี่จ้า กับผักอันผักผัก
ผักกระแยง
ผักผักขะแยง อืมจ้าค่ะ
กับกินกับเขาวห่อนเนาะ
เอากระมังไม่ได้สิใส่ขยะ
ก็ลืมอืม
มีอันปิ้งหนูน้ำนะครับมื้อนี้
กระมังไม่ได้สิใส่ขยะ
ปิ้งหนูอีกแล้ว แล้วก็มีอันอีปู หัวอีปู เอาครับบัดนี้มาได้ครับพี่น้องกินของกันครับบัดนี้ มาได้ครับพี่น้องกินของกันครับ เดี๋ยวผักสเม็กนะครับพันกับ กุ้ง กับผักนี่ผักอย่างนะกระน้องมาป่ะ
ผักกระน้องมา
ผักกระนองมา
พันกับผักกระน้องมานะครับคำยังไง อู้ทั้งเปลี่ยนด้วย
โอ้
อืม รสชาติเปรี้ยว
อ้าว
มีความนัว
ความความแนวอยากได้นี่คือไว้คือจังอ้าวอ้าวเลยแท้
ถือว่าแซ่บอ่ะ แซ่บปะเปา แซ่บปะ จิ้มปนมัน ปนปลาเค็งกันนะครับ
ทายบอกเป่าน้ำเนี่ย มากระอยากเด้อว่าสิ แต่นี่ตุ่นสาดนะน้ำลายเหงยอยู่อยู่ปะนั่นนะ
อ่าป่นปลาเนี่ยก็แซ่บอยู่ครับป่นปลาแซ่บพอดีเอา จะตูน มาครับพี่น้อง คิดเห็นบักพริกหน่วยแดงๆคิดอยากกลับจังหน่วย กินแต่เผ็ดแต่ว่า ใส่กับผักขะแยงกับผักติ้ว เอา คุยเลย พันมาเนี่ย มาครับ อืมแซ่บ จะกินคิวของพริกหอมของพริก แซ่บครับพี่น้อง <coughs> มาครับมากินของกัน ผู้ใดอยู่ไกลมาเด้อ ปนกันบัดนี้ ผักกระยางคือเก่าล่ะผักกระยางมันหอม คุยคำนี้ไง ใส่ปน ใส่พริกกันนะคือหอมแต่ ใส่พริกไว้ มาครับกินของกัน
เดี๋ยวแม่
ก็ ตอนนี้ก็อิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอ่าครับก้อยกุ้งเขาก็ แปรหมดแล้วครับเกือบหมดปิ้งหนูก็เหลือแค่นี้ครับ สำหรับผู้ใด ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปสำหรับมื้อนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ สวัสดีแล้วสวัสดีแล้ว
สวัสดีแม่เปา เปาสวัสดี